เหรอ เออว่ะ เออเที่ยวมาเลยหามันดีกว่า
ไปมาเลยซะแล้วบัง
อ๋อ โหนี่บางอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมทำเพจล่าผีเหมือนเดิม อยู่ เพชรบุรี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่เป็นมาไลฟ์ล่าผีที่นี่ เพิ่งมาถึงเองเพิ่งมาแต่เนี่ยเพิ่งมาถึงเลยเนี่ย ใช่ คืนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
เฮ้ยสามคืน
อ่า เดี๋ยวรอดูเลย
สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
เร็วทักทายก่อนเลยว่า
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์แชร์ไปครับผม
โอเคเดี๋ยวบางทำ
<coughs>
โอเคเดี๋ยวทำงานก่อน
ทายก่อนแล้วครับ
โอเคทำอะไรกู
ไป
ดูอะไรกันครับเนี่ย
นี่ครับผมนี่ฮะ
ก่อน
สวัสดีครับผมวันนี้ฮะเราจะพาชมสวัสดีครับคุณเอื้อมดาวครับผมใครที่เข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อน กดไลค์แชร์ไปครับผมนี่ฮะ รอหวยครับคืนนี้ครับผมแน่นอนฮะ ผมมาประชาสัมพันธ์เลยว่าเดี๋ยวคืนนี้นะผมจะขอหวยครับผมแล้ววันนี้ มาน้อยต่อยหนักเลยครับผมนะฮะ
ประเด็นคือเพิ่งมาถึงเลยเนี่ย
ใช่ผมมาถึงเรื่องมาเปิดให้ดูก่อนว่า เราจะคืนนี้นะ หนึ่งขอหวย สอง
สองเลย
ฮะ
สอง
สองกลัว
สองไม่มีสัญญาณด้วยครับ
เฮ้ยเฮีย
ไม่มีสัญญาณนะจ๊ะ
เนี่ยยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่นะ นะ ใช่ครับไลฟ์คืนนี้ครับไลฟ์คืนนี้ครับผมนะฮะสองทุ่มครึ่งครับผม ฮะเวลาโดยประมาณฮะ ขึ้นขึ้นก็เหนื่อยแล้วครับผม แล้วก็ไม่มีใครช่วยกูถือกล้องนะฮะ คือประเด็นคือเดินตัวปิวเลยครับผม
ไม่หรอกถ้าถ้าถ้าเดินแล้วก็ถือกล้องเนี่ยมันต้องพูดไง
ใช่แล้วมันจะเนื้อหอบ
แล้วมันก็จะเหนื่อย
อะไรได้ได้อยู่
เออมันถือให้ เอ้า
บังไม่ทำงาน
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยหรือ
นี่ แค่ผมขึ้นก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
คอมเมนต์ไม่ขึ้นบัง
จริง
หรือเปล่า
ขึ้นดิ เพียงอ่านอยู่
ขอหอยเขาว่าเอาแบบชัดๆคุณเอื้อมดาวครับคุณน่าจะใจร้อนในการพิมพ์มาก
อ๋อขอหวย
ใช่ ขอพิมพ์ขอหอย
แต่ว่าแหวนกับคอมันห่างกันมากเลยนะ
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยโลนี้คือ โลคืนนี้เหรอคะใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว โอ้ยเหี้ย
หกสิบเก้า
พักแล้ว
ง่อมแล้วอยากมาอุ้ย
มันห้าวเหรอบัง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย ใช่ใช่นนท์ใช่ใช่ใช่ คืนนี้โลไหนเอ้า โลนี้สิจ๊ะ ขอหวยโอเค นี่ไง โอ้ยเหนื่อย
บัง
ครับ
หวยเราจะให้เฉพาะสมาชิก วี ไอ พี นะ
เฮ้ย วี พี ว่ะ วี พี เท่านั้นว่ะ เอาเรื่อง ลูกเพจครับใครอยู่ใน วี พี ก็คุณก็จะเป็นผู้โชคดีนะ
รู้เพจอะไรวะ
สัญญาณได้แค่ปากถ้ำทุกคน
จะจะตัดวิดีโอเขา เขามันไปไหนบัง
โอ้โหข้างบนยาวไกลเลยนะ
ไกลเหรอ
โอ้โห
ไกลก็ไม่ไป
ข้างบนมันขึ้นนู่นเลยไม่ใช่เหรอ ขึ้นไปยอดนู่น
นี่ทุกคนปากถ้ำ แต่มันลงไม่ได้มันสัญญาณมันไม่ได้ ไม่ว่าจะสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เลยที่นี่ต้องเป็นการที่ทุกคน จะให้เข้าไปขอหวยใช่ไหม คือ คือต้องเป็นอัดวิดีโอ เป็นอัดเทป สัญญาณไม่รอด
ทางเดียวป่ะต้องอัดวิดีโอ
เฮ้ยของพี่ได้ยันปากถ้ำเลย
ใช่ใช่ถึงนู่น
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลองดูดิ เฮ้ยแล้วใครก็มาเขียนอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
นี่ทุกคน
จะถึงประมาณตรงนี้แหละ
โนมาเปล่าไม่ได้มาครับ
พานุน่าไปไม่ได้หรอก
เออไม่ได้แล้วทุกคน
เดี๋ยวรถ
เราลงได้แค่นี้นะตอนเนี้ย ก็คือ
แป๊บหนึ่ง บังเฮ้ย เดี๋ยวบังกับมี่ เดินลงไป
ได้
แล้วก็อัดวิดีโอมา
ได้
มีไฟสัก
ก็นี่ไงไปมือถือเลยเออมือถือเลย
ถ่ายได้เลย ตำรวจ
นี่ครับผม
เฮ้ยแฟลชไม่เห็นนะ
อันนี้มาไหนง้อป่า
พี่เอานี้มาดิเอาไปแจ้งมา พี่รออยู่นี่แหละ
อัดวิดีโอมานะ ว่าเป็นเป็นยังไง
ได้
ถ้า
อ๋อยังไงนะ
ได้บิดบิดบิดในงั้นเลยบิดเลย ไม่ใช่ไปไปบิดอันนี้เลยก็ได้
อ๋อโอเค
ใช่มันหมุนตามไม่เฉย
อันไหนขวาอันไหนซ้ายเลยพี่
ซ้ายมะเขือขวาแตงโม จ้า โอเคครับผมฮะเดี๋ยวสักครู่นะบัง เดี๋ยวบังเดินเข้าไปนะอัดวิดีโอ แล้วถ้าเกิดว่าขอหวย ขอหวยใช่ไหมดูว่าขอหวยยังไง
ให้มีดขออ๋อยังไม่ได้ขอตอนนี้
เออเดี๋ยวดูก่อน ว่ามันมีอะไรมีมีเลขทูปมีอะไรไหม ก็จะค่อยมาขอหวย นะครับผม นี่ฮะส่งมาเลยครับผู้กล้าครับ ไลฟ์ครับผมไลฟ์ครับผมประมาณทุ่ม ไอ้ไม่ไม่ใช่ทุ่มทุ่มครึ่ง TikTok ครับผมแล้วก็ สองทุ่มครึ่งนะ TikTok เสร็จปุ๊บไปเพจโนอา นะครับผมพอเพจโนอาเสร็จปุ๊บก็เพจช็อตสตอรี่นะครับผม นะนี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหม บัง นี่ฮะบังยังไปได้อยู่ ผมจะพยายามไปให้ให้ดีที่สุดนะ นะครับ โห บัง มีครับเสาร์นี้มี วี พี ครับผม บัง บัง นี่นะตรงนี้มี ครับผมคืนนี้ฮะกับถ้ำนี้นะทุกคนดูดิ ใช่ครับคืนนี้ครับ แล้วผมบอกเลยว่ามีหวยด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้ขอหวยให้ด้วยนะครับ นะครับผมมาเพื่อการนี้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ หนูก็ไปเมื่อเดือนที่แล้วอ๋อเหรอ มาขอหวยอยากให้มาครบทีมน่าจะสนุกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาครบทีมพอดีว่าน้องโนอาติดภารกิจวันวันเสาร์นะวันเสาร์นี้ น้องโนอาติดภารกิจนะครับผมเลยมาไม่ได้นะ จ้าโอเคเดี๋ยวระวังนะครับผมนี่ฮะ ดูนะไปได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลอง ถ้าสะดุดบอกนะ โห เห็นป่ะทุกคน เห็นป่ะ นี่ครับ บัง ไหนส่องไฟหน่อยดิ มีไฟเปล่า เจอป่ะเอาไฟป่ะเดี๋ยวผมซูมให้ โอเค ไหนวะนี่นี่ นั่น เห็นป่ะเห็นป่ะ เย็นนะเย็นนะอากาศเย็นเย็นมากนะครับ นะครับ คืนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมนะแล้วก็ บอกครับผมตามด้วยนะครับ น่าจะได้นะตรงนี้น่าน่าจะสัญญาณได้อยู่นะ บางมีสัญญาณเปล่า สัญญาณมีไหม ไม่มีเหรอ โอเคสัญญาณมาได้แค่นี้นะ บอกแล้วให้เราไปพร้อมกันมาที่จะมาอีกจะไปใต้ด้วยล่ะ จะไปใต้ด้วยไง เดี๋ยวไปใต้เดี๋ยวไปใต้ ไปใต้สักสิบวัน โคตรเหนื่อย เป็นไง โอ้โหแล้วก็หายไปเลยว่ะ เดี๋ยวทุกคนดูดิ ดูดิ ไอ้ปิ้นไอ้ปิ้นอยู่ป่ะปิ้นอะ ปิ้นอยู่ป่ะ วันนี้มีงานศพด้วยปิ้น มีงานศพด้วย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงบัง เฮ้ยลงได้ถึงตรงนี้ว่ะ ลอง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 เปิดเช็คสัญญามันได้ถึงไหน เหรอ ใช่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  แต่มันก็จะน่ากลัวหน่อยไง ฮะ ตรงข้างล่างมีป่ะงั้นอะ ตรงนั้นมีป่ะ ตรงบังอะ มีไหมป่ะ เห็นป่ะ บัง บังไปไหนอะ เดี๋ยวหลงนะบัง รอยพระบาท นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอดูว่าข้างในยังเป็นยังไงนะเพราะว่า กล้องไม่สามารถไปได้เดี๋ยวให้บังบังถ่ายวิดีโอออกมาให้ดูนะครับผมนะครับ นะครับ เฮ้ยอะไรดำๆอ่ะ เอาแล้วบัง อะไรดำๆยืนข้างบังอ่ะ บังมี บังเอาจิโกมาด้วยเหรอ โอเคครับผมบังมาไหนบังไหนทุกคนดูด้วยเป็นไง ข้างในเป็นไง โอเคมีไหม
มีอะไร
มีที่ขอหวยไหม
มีมีมีเซมซี
มีลูกปิงปอง
มีลูกปิงปอง
เซมซี ลูกปิงปอง
ใช่จับลูกปิงปอง
โอ้โหมีลูกปิงปองด้วย กดใช้กดกดไลค์กดแชร์ไปครับผม ฮะประชาสัมพันธ์หน่อยคืนนี้ครับผม นี่ครับ
โอ้ยแต่อยู่ในหูผมว่าเสียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้เฉย นี่ครับ โอ้โหบางคนเลียวเลยดูดิ
เลียวจะ
ดูดิ เห็นป่ะทุกคน เอ้ยเอ้ยบางเหมือนแบบเดินเดินเข้าถ้ำอ่ะ
อืมเฮ้ย ติดโกโปรมาปะ ไม่ได้
เออ ลืมอ่ะ สวัสดีครับ นี่ฮะ นี่อะไรอ่ะ
ไอ้ใช่
เอ๊ะ นี่ไงใช่ป่ะ
เฮ้ยอันนี้ชอบ
เฮ้ยมีมีมีเก้าอี้ด้วยเหรอ
มีครับ เหมือนน่าเขาน่าจะเอามาถวาย
นี่ไงครับทุกคน
เพราะมันยังมีซีนอยู่เลยเก้าอี้ ไฟไม่ต้องมา
เอาทุกคนครับดูครับนี่ฮะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะขอหวยนะคืนนี้นะสองทุ่มครึ่ง นะครับผม
อันแรกเป็นอะไรนะ
ทุ่มครึ่งเป็น TikTok นะแล้วก็ต่อด้วยเพจนออานะครับผมแล้วก็ นี่ฮะ สองทุ่มครึ่งนะครับผมดูครับผม โอ้โห มาจ้ามาจ้ามาจ้าครับผม อามี่เพิ่งมานะเพิ่งสมัครงานแล้วก็ต้องรอผ่านโปรก่อน โปรประมาณสามปีนะบางนะ
ใช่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  test test ระบบ
ตอนตอนนี้ ตอนนี้มี่ได้ อ่าเอาเงินเดือนเป็นการกุศลอยู่
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะขอขอหวยนะ เดี๋ยวเราจะขอหวยนะทุกคนโอ้โห อุ้ย น่ากลัว
อืม
น่ากลัวจัง นะครับทุกคนดูดิ
เอ้ยของพี่ได้ยันนี่เลยเว้ย
ดูดิ
ถ้าของเราเนี่ยไม่ได้เลย
บูดแล้ว
ยืนเกาะปากถ้ำยังไม่ได้เลย
ดูดิ
เฮ้ยไหนดิเอ้ยเอา
เฮ้ยแต่แต่ถ้ามีแบบ ไปไหนบ้าง ถ้าถ้ามีแบบ ไวไฟ เข้าไปนี่แจ๋วเลยเนี่ย คืนนี้นะขอหวยนะครับผมผมบอกนะคืนนี้ผมขอหวยให้นะครับ นะครับผมนะที่นี่นะ กับแม่ตายท้องกลมนะครับผมขอหวยนะ อ่ะวันนี้ผมมาให้ดูเฉยๆครับว่าคืนนี้ผมจะไลฟ์นะนี่ครับกับนี่ครับ ถ้าแม่ตายท้องกลมครับผมดูนะ นี่นะครับดูนะครับ นะครับผม นะฮะคืนนี้ครับ อ่ะ นี่ฮะ โอ้ ค้างไหมค้างไหม นะครับ
มาแล้ววะ
ฮะ
พี่
เรียบร้อยบอกแล้วใช่ไหม
โอเคอ่ะ อ่ะดีครับผมคืนนี้ฮะ คืนนี้ผมบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวผม บัง นะแล้วก็มีครับผมสามคนนะ
เออนี่กันนะอีกคน ขออีกคน
นี่ฮะ
พี่อันนี้
โอ้ จ้ะนี่นะ คืนนี้ครับเดือดแน่นอนครับผม นะฮะ โอเค นะครับฝากด้วยนะแต่ผม ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะ ทุ่มครึ่ง TikTok แล้วก็อ่า ต่อด้วยเพจโนอานะครับผมเพจของโนอานะฮะ มี TikTok โนอานี่ TikTok ช็อค นะครับแล้วก็ อ่าต่อด้วยเพจโนอา แล้วก็พอจากเพจโนอาเสร็จปุ๊บก็มาเพจช็อคสตอรี่ครับกับ ถ้ำแม่ตายท้องกลมคืนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะ บ๊ายบายไปแล้วนะบ๊ายบาย